เดี๋ยวจะพาไปเริ่มกันเทเข้าอะไรกันก่อนเลยนะคะ ซึ่งหลักว่าเนี่ยครม.เขาก็มีการยกเว้นแบบตม.6ที่ด่านสะเดานะคะ ซึ่งครม.ค่ะเขาเห็นชอบให้ยกเว้นแบบตม.6เทด่านตรวจคนเข้าเมืองสะเดาจังหวัดสงขลาเป็นการชั่วคราวค่ะครม.ค่ะก็ได้เห็นชอบยกเว้นการยินแบบรายการคนต่างดาวซึ่งเดินทางเข้าหรือว่าออกนอกราชอาณาจักรแบบตม.6 เทด่านตรวจคนเข้าเมืองสะเดาจังหวัดสงขลาเป็นการชั่วคราวก็คือจะเริ่มตั้งแต่ช่วงวันที่1พฤศจิกายน 2566 ไปจนถึงวันที่30 เมษายน 2567 ค่ะเนื่องจากว่าตรงกับช่วงฤดูกาลของท่องเที่ยวของมาเลเซีย
ครับ
ทางนี้ก็เพื่อจะอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวมาเลเซียที่จะเดินทางผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองแล้วค่ะนายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้บอกว่าจากการรายงานของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยททท.ก็พบว่าด่านตรวจคนเข้าเมืองสะเดาจังหวัดสงขลาต้องใช้เวลาในการผ่านพิธีการตรวจคนเข้าเมืองมากกว่า2ชั่วโมงโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลและก็วันหยุดยาวต่อเนื่องหลายวันนี้แหละค่ะ
ข้อมูลของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับณวันที่ 16 ตุลาคม ปี 2566 พบว่าในเดือนมกราคมถึงกันยายนปี 2566 นักท่องเที่ยวระหว่างประเทศที่เดินทางมาเยือนประเทศไทยมากที่สุดได้แก่นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียนะครับจำนวนประมาณ
ค่ะ
3.1 ล้านคน มีประมาณการรายได้สะสมอยู่ที่ 52,755 ล้านบาท ค่าใช้จ่ายต่อคนนะครับต่อทริปเนี่ยอยู่ที่ 16,588 บาท ประกอบกับข้อมูลสถิตินักท่องเที่ยวรายด้านจากสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองพบว่า ในปี 2566 นะครับนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเดินทางเข้าประเทศไทยผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองสะเดาจังหวัดสงขลาเฉลี่ยนะครับ 100,000 คนต่อเดือน แสดงให้เห็นว่านักท่องเที่ยวมาเลเซียมีความประสงค์ที่จะเดินทางเข้าไปยังประเทศไทยจำนวนมากนะครับทั้งยังเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มีศักยภาพและส่วนใหญ่ยังมีแผนที่จะเดินทางท่องเที่ยวเชื่อมโยงทั่วประเทศเป็นการกระจายรายได้จากการท่องเที่ยวไปยังภูมิภาคอื่นๆด้วยนะครับ
ค่ะ ซึ่งการยกเว้นแบบตม.6เทด่านตรวจคนเข้าเมืองสะเดาจังหวัดสงขลานะคะก็เป็นการชั่วคราวนะก็จะทำให้ขั้นตอนบริเวณด้านนอกเนี่ยก็คือเป็นไปอย่างรวดเร็ว
ครับ
สร้างภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวตลาดหลักค่ะแล้วก็จะเกิดการเดินทางท่องเที่ยวกระจายรายได้หมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจด้วยเหมือนกันนี่นะคะก็จะเป็นแค่การชั่วคราวเท่านั้นไม่ใช่ระยะยาวเบาเก่าโดยเขาจะเริ่มตั้งแต่วันที่1พฤศจิกายน
ครับ ครับ
2566 ไปจนถึงวันที่30 เมษายน 2567 ช่วงเวลานั้นเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาของฤดูการท่องเที่ยวของประเทศมาเลเซีย
ใช่ อืม
หลายคนก็อยากจะเดินทางมาท่องเที่ยวในไทยอาจจะเดินผ่านทางด่านสะเดาใช่ไหม
ใช่
การนี้เนี่ยก็ดีเหมือนกันนะคะจะได้เกิดภาพลักษณ์ที่ดีเหมือนก่อนเดี๋ยวผ่านมาที่เราเห็นก็คือมี
ครับ นักท่องเที่ยวไปติดกันอยู่ตรงด้านหน้า
ถูกตรงเพราะว่ามันใช้พิธีการในการพันเนี่ยก็คือประมาณ2ชั่วโมง
ใช่
อาจจะ เวลาตรงนั้นไปได้หลังจากนี้ก็คือจะได้เป็นการหมุนเวียนระบบเศรษฐกิจในพื้นที่ด้วยเหมือนกันนะคะ
หลังจากนี้ก็จะโฟล์ขึ้นนะครับการเดินทางนักท่องเที่ยวก็จะเดินทางเข้ามาไทยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ